ปล่อยเบ่นี่กาอยู่หัวอยู่สวนรนอนนี่ลูกนอนแล้วก็ดปล่อยแบะสว่วงนี้ยาขึ้นแน่ยาขึ้นสว่วงนี่เขาโทษน้องพันสบายดีสบายดีทุกคนนี่ กระดสางข,ขนปล่อยแบะขอกแบะไม่มันกบบระบาดตังแก้ิเศษขอกแบแ่เราเพราะว่าตะกี้เป็นขอกงอ่ะเลีย้ยงแบะใส่เอามาอยู่หัวอยู่สวนเนาะมีแต่ป่าหญ้าคืนแห้งสวนนี่ขอกไก่ไกาคล้ายออกเบิดเลยยังเหลือแต่สาปาย ไม่ยังเหมือนขอเป่ายังแต่เบปีนี้ค่ายแบออกไปสิบปลายมีตังเงี้ยผมีเงินค่ายแบออกได้ลูกหน่อยเรือแบสิบปลายโตเนาะแบให้เขาแสิประมาณนี้ ่อยบอกเพิ่นบริกินได้เห็นหญ้าายไังสีกับบริกินอยู่สวนตัวเองแลนไปกินสวนเขาผนอยู่ดินเขาอยู่หัวสวนดินเขาผนบริกินได้บอกคือมาสกินอยู่สวนตัวเองอย่างตอนนี้แบะเทานี่ นี่แม่มันเสียเลือดตัวเดียวนี่เจ้าลักแทนขี้ลักก็รลายนี่พี่นี่แบสใายเบอออกแปดโตเสียแน่เสียหาโตผุดเสียเต็มเต็มมาอยู่นี่กับเลี้ยงหมูหมูก็หาโตหกโตเลี้ยงไก่สามสี่สิบนี่แหละนี่เป็ดเบะ แบย uh, ังเลือดเท่านี้แหละแบ่เถิกบมมีฉันมีแต่แบ่เถิกหน่อยเอาเกลือก่อนมีสังมอีสังอายุอายุสวนสิหกแม่ได้ไหมเอาเกลือให้แบ่ก่อนมันต้องได้มากกินเกลือดิมันเหลืองกินกล้วยกล้วยเป็นเครือพุ่น น้ำบกหมดเลยหนำเบะนะ้องเทนบอนท่าซ่เองให้หมกหลูกนอนไม่ลูกอ่อนกลับไปปล่อยแบะผัวออกมาสวนผัวออมาสวนไปหาหล่อมหัวพุ่นหล่อมหัวสวนมันมือนามีโอกาสสิออกไปทายสวนมันให้เบิ่งเด้อสวนมันเฮาบ่อยากงามถามเพิน่น นับแต่เกิดลูกมานี่แต่ปลูกพุ่นบมื่อไรไปแหว่เลยท่านี่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยพุ่นมันจะได้ไม่จะได้อีนี่มักปว่วนมูแทะเปื่อเปืเป่แน่เลือดท่านี่แหละเบะนี่แต่ละมือรุ่นอยู่ซีเสียบ่หรือบอ่ปล่อยทำบ่ปล่อยผัดปลาจอยขั้นปล่อยไว้กับมันเสีย คลายออกน้ำนั่นคล้ายออกแมซีโตเทกซีเือเป็นแปดตเสียหาโตบาไวเป็ดไก่เมล็งสกุลเป็ดไทยไห้ไายเบิงเป็ดไก่ยังบรวลายตะกีหันลายเดี๋ยวนี้ยังเลือดรุดลงเลยเลือดซังแต่เมือนี่เอาลูกน้อย เก็ดกินผัวออกมาสวนผลไปห้าหลมหัวขอกมูีมันเคยกินนี่มัว้วยเครือเป็นเครือจ้ามาย่งมั่วยกว้ซ้เครือพผัวมาหายรักเกลือแต่เบะมาอยู่ป่าอยู่ดงสีเหลียงมาซา้มโต ี่มานอนกงกลางอยู่หกคนอยู่ป่านี่มาอยู่กับ่อจะมีน้องป่าสองน้องไหหน้านี่กำบวาสมบูรณ์ดอกตองกินของแยาก,กับสระสวยนะนั้นนึงมาหยุดพี่มีพี่ห้าปล่อยไว้กับพี่โอ้ยปุ้ตาหยานเขาฮักเว้ยเขาหักมีบลาบนะมึงเนาะ จบทนีดเดอ้อบ๊ายบายทุกคนฝากไปกระจายติดตามสวัติดตามหันเด้อกดไลค์กดแชร์สวยกัน,นเดอ้อ